ราศีกุมนะ เวลาที่ เรานึกถึงราศีกุมเนี่ย ให้นึกถึงคุณสมบัติของความมั่นใจของเขา ของความอินดี้ไม่เหมือนใครของเขา <laughs> ของความรู้สึก ของการที่เป็นคนทำอะไรเนี่ย ไม่ยึดติดพวกเราไม่ยึดติดกับอะไร กับกรอบหรือระเบียบมาก หลายต่อหลายครั้งเลยอ่ะเราจะเห็นว่าคนราศีกุมเนี่ยนะ มักจะเป็นคนที่เขาเรียกเนี่ย ทำอะไรแล้วมัน เหมือนกับว่า มันจะหลุดโลกก็ไม่เชิง มันจะเกินกำลัง มันก็ก้ำกึ่งไงคือจะให้ทำอะไรแบบเรียบง่ายเนี่ย มันก็ไม่ใช่วิสัย <laughs> ราศีกุมเป็นอย่างนั้นนะ ราศีกุมเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่า ให้เลือกได้อะเขาจะไม่อยู่ในกรอบใช่ไหม ดังนั้นเขาจะเป็นคนที่คิดอะไรที่เป็นนวัตกรรมเป็นสิ่งใหม่ เป็น สูตรใหม่ <laughs> สมมติเรานึกถึงคนที่เป็นราศีกุม จะไปทำอะไรเดียว ขายอาหารเครื่องดื่มอะไรทำนองเนี้ยมันจะต้อง มีสูตรของอาหารสูตรของเครื่องดื่มสูตรของ สิ่งที่เขาประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา จะจดสิทธิบัตรหรือไม่ก็แล้วแต่แต่โอ้โห ไอเดียมันเจิดคิดไม่หยุดแล้วก็หลุดโลก <laughs> คือไม่ยอมให้ใครเหมือนและไม่เหมือนใครทำนองนี้ ดังนั้นมันก็จะมีความคิดสร้างสรรค์เยอะ มีความคิดสร้างสรรค์เยอะ ที่สำคัญนะ ราศีกุมนะเป็นไปได้ไหมพวกเรา ว่าจะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่า กังวลอยู่ลึกๆเพราะว่าบางทีอ่ะ สิ่งที่เขาทำมันใหม่เกินกว่าที่คนอื่นเขาจะเข้าใจไง คือ ถึงแม้ว่าตัวเองจะอินดี้ <laughs> จะคิดนอกกรอบแต่ลึกๆแล้วมันก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยเดี๋ยวสิ่งที่เราทำไปอ่ะ คนอื่นเขาจะเข้าใจไหมสมมติทำเป็นสินค้าอาหารเครื่องดื่มหรือว่าของใช้อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมราศีกุมพอทำไปแล้ว ตอนทำมันสนุก แต่ตอนที่จะต้อง ทำธุรกิจค้าขายจะมีคนซื้อหรือเปล่า <laughs> เราก็ไม่ได้ถึงกับว่าร่ำรวยเป็นเหมือนกับหลายๆล้านจนแบบทำเล่นๆได้มันก็จะต้อง คอยมาจูนตรงเนี้ย ให้จุดแข็งของเราอะอย่าไปเป็นจุดอ่อนคือ ไม่ว่าเราจะคิดนอกกรอบแค่ไหนหรือว่าทำอะไรแบบอิสระแค่ใดก็แล้วแต่นะจำเป็นจะต้องหา สิ่งที่เป็นลงตัวความที่เป็นจุดขายที่คนอื่นเขายอมรับได้เสมอด้วยอันนี้ต้องเหมือนกับตอกย้ำตัวเองเอาไว้ ถ้าเป็นหนุ่มๆราศีกุมเนี่ย ลักษณะชัดเจน คือทำอะไรอ่ะทำใหญ่ๆทำยิ่งใหญ่แล้วก็ทำแบบ อินดี้ไม่เหมือนใครแล้วก็คิดสร้างสรรค์แล้วก็ติดกังวลว่าตกลงมันจะ work หรือเปล่า <laughs> เหมือนกับบางทีก็สับสนตัวเองเหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำมันถูกทางหรือเปล่าแต่ก็อยากทำแต่ก็สรุปที่จะทำอดรนทนไม่ได้ที่จะต้องลงมือทำมักจะอย่างนั้นนะราศีกุมนะ ราศีกุมถ้าเป็นสาวๆเนี่ย คือมั่นใจ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้สึกว่า อยากรู้อยากลองไปหมดเลย คล้ายกับว่าใครเตือนอะไรก็ไม่ค่อยฟัง แล้วที่สำคัญก็คือ เป็นคนที่ทำแล้วเนี่ย มีคนรอ <laughs> รอก็มีสองอย่างนะพวกเรานะรอชื่นชมกับรอแบบโอ้โหอย่าพลาดขึ้นมานะ ถ้าพลาดนี่สาวราศีกุมเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมีคนเหมือนกับว่า ประกาศตัวชัดเลยว่าจะเอาหรือไม่เอาทำนองนี้ดังนั้น สิ่งที่ราศีกุมเนี่ย จะต้อง ระมัดระวังอยู่เสมอคือการวางตัวอาจารย์แนะนำนะ เรื่องความคิดนอกกรอบฉลาดสามารถกล้าหาญและกล้าลุยเนี่ย ไม่กลัว แต่ห่วงเรื่องของการทำอะไรที่สุ่มเสี่ยง จะเสี่ยงโชค จะให้ใจคน <laughs> มันก็เหมือนกับการพนันรูปแบบหนึ่งก็คือว่าเราให้ใจเขาไปแล้วเนี่ย เราลงทุนไปแล้วเนี่ย มันจะได้กลับคืนมาหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ ดังนั้นหาทางหนีทีไล่เอาไว้นะที่จริงทั้งชายหญิงแหละ คือตรงนี้มันจะเป็นหนักหน่อยที่ ราศีกุมเนี่ยมักจะใจใหญ่ใจโตแล้วก็ ทำอะไรแบบไม่ค่อยเผื่อ ดังนั้นเราสนุกกับการที่จะสร้างตัวสร้างครอบครัวทำไป แล้วก็เหลือเผื่อใจเอาไว้สำหรับ อะไรที่มันเผื่อจะผิดพลาด ส่วนการที่เราจะเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะ ถ้าวันหนึ่งได้มีโอกาสพบกับอาจารย์นะ ให้แจ้งอาจารย์นะบอกว่า อยากลงพิธีกรรมที่เสริมสิริมงคลให้ครบหมดเลย ทั้งการมีมหาเสน่ห์ การมีเมตตาบารมี การเรียกทรัพย์เนี่ย ให้บอกว่าลงพิธีกรรมทองมหามงคล108แล้ววันนั้นแหละจะเป็นวันที่เราสมหวังได้พลังครบทุกด้านกับชีวิตที่ประเสริฐที่สุดของเรา